เทรนนิ่งกับ GETNEXs ได้อะไรบ้าง GETNEXs เราคือกลุ่มวัยรุ่นที่ทำธุรกิจ แอมเวย์ โดยใช้การทำ content creator ทำบนออนไลน์ก็ได้ ไว้โพสต์บนโซเชียล มีป้ายยาสินค้าแบบเนียนๆ หรือจะทำแบบออฟไลน์ เราก็ทำเป็นนะ ส่วนที่จอยกับ แอมเวย์ เนี่ย เราไม่เน้นการลงทุน เราไม่เน้นการสต็อกสินค้า เราเน้นการใช้ชอบแชร์ โชว์ผลลัพธ์ดีๆ ให้ทุกคนได้เห็น แต่จะทำแบบเราได้เนี่ย ควรมา training กับเราก่อน จะได้ทำเป็นเป็นมืออาชีพ train กับ GETNEXs นั้นสบายมาก เรามีทั้ง online training จันทร์พุธช่วงหัวค่ำ มีทั้ง offline training เสาร์ สิบโมงถึงเที่ยง มีไลฟ์ซูมด้วยนะ มี train อะไรกันบ้าง เยอะเลย ตัวอย่างตามนี้เลยครับ สิ่งที่คุณจะได้นะ ความรู้พัฒนาตัวเอง ลงมือปฏิบัติ ค่าประสบการณ์ มีที่ปรึกษาคอยชี้แนะ ได้รู้จักเพื่อนใหม่ connection ใหม่ คนละสายอาชีพ ความสนุกสนาน ค้นหาเป้าหมาย ความฝัน วิธีการเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย ได้คอนเทนต์ไปโพสต์โซเชียลด้วยนะ แล้วมันคุ้มยังไง คอร์สเวิร์กช็อปพวกนี้นะ รู้หรือเปล่า ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันไม่ต่ำกว่า สามพัน บาท สิริรวมก็ สองหมื่นเจ็ดพัน ส่วน train กับ GETNEXs เนี่ย ค่าใช้จ่ายแชร์แค่ค่าห้องค่าแอร์กันร้อยเดียว รวมก็ เก้าร้อย บาท ถูกกว่า คุ้มกว่าเห็นเห็น ยิ่งในยุคที่ความรู้เป็นเงินเป็นทองไปซะหมดนะ ค่าใช้จ่ายเพื่อแก้ความไม่รู้เนี่ย มันแพงมากเลยทุกคน แต่ร้อยเดียวกับ GETNEXs ได้ความรู้พลังกำลังใจวิธีการพัฒนาตัวเองสำหรับผมคิดว่ามันคุ้มมาก ไม่มีที่ไหนหรอกที่คิดค่าสอนเราแค่ร้อยเดียว แถมดูออนไลน์ก็ฟรีต่างหาก มันก็มีที่นี่แหละ GETNEXs เพราะพวกเราตั้งใจพาทุกคนไป next step ที่ดีกว่า ถ้าเกิดใครสนใจเทรนนิ่งก็ทักมาคุยกันได้นะครับ ไอ ดี ผมอยู่มุมล่างขวา แล้วเจอกันนะครับ